สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมก๊อฟ ห้าสิบสี่ นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีรถหนึ่งคันมานำเสนอท่านผู้ชมนะฮะเป็นรถเก๋งขนาดไม่ใหญ่มากนะแต่มีความหรูหรา มีความน่าใช้นะฮะและท่านใดที่หารถประหยัดน้ำมันนะฮะคันนี้บอกเลยนะว่าประหยัดโคตรๆเลยนะครับผมอัตราการบริโภคน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตร คุณฟังไม่ผิดนะฮะ ยี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าประหยัดมากๆเลยนะครับผม คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลผสมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะ หรือว่าทางค่ายเขาเรียกว่า BlueTEC Hybrid นั่นเองอ่าวันนี้อยู่กับเจ้านี่นะฮะ Mercedes-Benz C สามร้อย bluetec hybrid ตัว Exclusive นะฮะ เป็นรุ่นที่หรูหรามากๆนะครับผม แล้วก็มีเทคโนโลยีที่แบบ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานอ่าฟังมาถึงตรงนี้อยากทราบราคา อยากทราบข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะ เดี๋ยวติดตามรับชมกันในคลิปได้เลยครับ เรามาฟังข้อมูลของเจ้ารถยนต์คันนี้นะครับผม คันนี้ Mercedes-Benz C สามร้อย ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า อ่าก็จะเป็น C-Class นะฮะ ขนาดไม่ใหญ่นะครับผม ขนาดกำลังดีเลยใช้งานในเมืองนอกเมืองนี่สบายหายห่วงนะครับผม คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลผสมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผม หรือว่าเรียกว่า BlueTEC Hybrid นั่นเองนะฮะ เป็นรุ่น Exclusive นะผม คุณจะได้กระจังหน้าแล้วก็โลโก้ของเขาเป็นแบบคลาสสิก แต่ว่ากระจังหน้าของเขามีเทคโนโลยีนะผมเขาเรียกว่า Aero Panel นะฮะ Air Panel อะไรสักอย่างนี่แหละ กระจังเปิดปิดได้อ่าก็เอาไว้วอร์มเครื่องตอนเช้าๆเนาะ เวลาเครื่องมันอยู่ในอุณหภูมิที่ทางค่ายเขาเซตเอาไว้ในกล่อง อี ซี ยู เนี่ย กระจังก็จะเปิดนะครับผม อันนี้เป็นเทคโนโลยีที่ดีมากๆเลยนะ และคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า จดทะเบียนปี สองพันสิบหก นะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นเองนะผมเลขไมล์ถือว่าน้อยนะฮะ ใช้งานบอกเลยว่าต่ำกว่าเกณฑ์นะฮะ ต่ำกว่าเกณฑ์นะผม เพราะว่ารถปี สองพันสิบห้า ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ถ้าเทียบปีก็ หก ปีนะ แต่คันนี้เลขไมล์ยังไม่ถึงแสนโลนะครับผมก็ถือว่าเป็นรถที่วิ่งน้อยมากๆ ในส่วนของราคาคันนี้นะครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนทอนหนึ่งพัน นั่นเองนะผมท่านใดที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วสนใจไม่ต้องดูรีวิวแล้วศึกษามาเยอะแล้ว ติดต่อเข้ามาได้เลยนะผมที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับผม ทีนี้ถ้าท่านใดอยากจะฟังรายละเอียดนะผมก็ดูคลิปต่อจากตรงนี้ได้เลยนะผมจะเป็นการอธิบายออปชั่นนะฮะสเปค คร่าวๆแล้วก็ริ้วรอยต่างๆนะครับผมเรามาฟังกันเลยนะฮะเริ่มจากที่ภายนอกกันก่อนนะผมในส่วนของภายนอกนะฮะเรื่องของสีสันกันก่อนสีสันคันนี้เนี่ยสภาพสวยเรียบร้อยมากๆนะผมไม่มีริ้วรอยไม่มีสะเก็ดหินไม่มีรอยขนแมวเลยนะผมเพราะว่าทางให้สิ่งแวดเราได้ cleaning เรื่องสีให้หมดแล้วนะผมจะมีการขัดเคลือบลงน้ำยานะครับผมขัดเคลือบเงาต่างๆนะผมคันนี้สภาพพร้อมใช้เลยนะฮะสีเงามากนะผมดูในกล้องนี่คุณจะเห็นว่าเฮ้ยเป็นเป็นสีเงินที่ดูมีเสน่ห์มากๆเลยนะครับผมดูสวยนะคันนี้ดูสวยจริงนะผมแล้วก็ด้านหน้าจุดเด่นไฮไลท์ของเขาก็คือกระจังด้านหน้าที่เป็นแบบเปิดปิดได้นะผมตรงนี้เนี่ยข้อดีก็คือเวลาตอนเช้านะฮะเราสตาร์ทรถไม่ต้อง warm เครื่องนานโดยปกติแล้วเราจะ warm เครื่องก็สิบนาทีสิบห้านาทีก่อนออกจากบ้านนะครับผม แต่คันนี้ warm แป๊บเดียวนะฮะไม่ถึงห้านาทีเครื่องก็อุ่นที่พร้อมที่จะขับเคลื่อนออกไปด้านหน้าเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นกระจังแบบเปิดปิดได้ทำให้อุณหภูมิในห้องเครื่องเนี่ยมันถึงจุดที่ทางค่ายเขาเซตไว้ในกล่อง อี ซี ยู เนาะมันจะถึงจุดนั้นน่ะได้แบบเร็วขึ้นนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีอากาศไหลเข้าไปเนาะตอนเช้าอากาศมันเย็นนะอ่าแล้วก็มีโลโก้นะครับผมเป็นแบบดาวลอยอยู่ตรงนี้นะฮะตรงฝากระโปรงดูสวยมากในส่วนของไฟหน้าเป็นไฟหน้า แอล อี ดี Intelligent Light System นะไฟหน้าอัจฉริยะนะครับผมตรงนี้เนี่ยเป็นไฟหน้าที่สามารถเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยได้แล้วก็มีระบบ Auto High Beam นะครับผมเปิดไฟสูงให้อัตโนมัติด้วยเป็นไฟที่ดีแล้วก็มีไฟ Daytime ที่เป็นแบบเส้นนะฮะเป็นเส้นอยู่ด้านบนนะครับผมเป็นหนึ่งเส้นนะถ้าเป็น E-Class จะมีสองเส้นถ้า C-Class มีเส้นเดียวนะครับผมด้านหน้าการตกแต่งก็ประมาณนี้นะผมเน้นความหรูหราเน้นความ Luxury นะผมมี Parking Sensor ด้านหน้าให้นะครับดูสวยดีนะฮะด้านหน้าดูสวยดีอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองแต่ส่วนตัวผมดูว่าเฮ้ยมันคลาสสิกมันดูหรูหรามากๆนะครับผมถัดมานะฮะ ด้านข้างนะครับผมเริ่มจากที่ล้อนะฮะ ล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วเป็นลาย multi-spoke นะครับผมก็คือเป็นลายซี่เยอะๆเงี้ยมันบ่งบอกถึงความ luxury ถึงความหรูหราของรถยนต์คันนี้นะผมแล้วก็ระบบห้ามล้อเป็นดิสทั้งสี่ล้อนะฮะในส่วนของช่วงล่างเนี่ยถ้าเทียบกับคู่แข่งเป็นซีรีส์สาม Mercedes-Benz C สามร้อย เนี่ยช่วงล่างจะออกในแนวแบบนุ่มกว่านั่งสบายกว่านะฮะแต่ถ้าคุณต้องการแบบซิ่งซิ่งแน่นๆ firm firm นะคุณก็ต้องไปดูซีรีส์สามนะผมซึ่งผมก็มีนะถ้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะผมนะนี่คือในส่วนของช่วงล่างแล้วก็ไม่มีช่องนะฮะรีดอากาศด้านข้างนะ ในส่วนของ Aerodynamic เนี่ยอาจจะสู้พวก เอ เอ็ม จี ไม่ได้นะครับผมถ้า เอ เอ็ม จี เขาจะมีในส่วนของร่องรีดอากาศมาระบายความร้อนให้ดิสเบรกอะไรพวกนี้นะแต่ว่าในรุ่น Exclusive เนี่ยไม่มีนะครับผมถัดขึ้นมาที่ด้านบนนะกระจกมองข้างเป็นแบบพับเก็บอัตโนมัติเมื่อเราล็อกรถนะแล้วก็กางออกให้อัตโนมัติเมื่อเราปลดล็อกนะผมแล้วก็มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี อยู่ที่กระจกนะเป็นชุดเดียวกันนะผมดูสวยมากแล้วก็มีในส่วนของระบบนะฮะระบบต้อนรับก็คือสมมุติว่า คุณล็อกรถนะล็อกรถเดินไปห้าง กลับมาที่รถ แล้วเราจอดกลางแดดกลางแดดนะ แล้วมันร้อนใช่ไหมกดรีโมทปลดล็อกนะฮะระบบแอร์ภายในรถจะทำงานทันทีนะผมโดยที่คุณไม่ต้องสตาร์ทไม่ต้องยังไม่ต้องขึ้นรถอ่ะแค่คุณกดปลดล็อกที่รีโมทนะฮะกระจังหน้าก็จะเปิดรับลม พัดลมคอมแอร์ก็จะทำงานนะฮะแล้วแอร์ด้านในก็จะเย็นเลยนะผมตรงนี้ก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งาน Mercedes-Benz C สามร้อย bluetec Hybrid นั่นเองนะฮะตรงนี้ดีมากๆเลยนะผมแต่ข้อด้อยก็มีมือจับประตูไม่มีระบบ keyless นะฮะรถราคาล้านหนึ่งแสนบาทไม่มี keyless ให้ตรงนี้ก็ต้องตัดสินใจกันดูนะผมเพราะว่าระบบพวกนี้บางท่านบอกว่าไม่จำเป็นเลยนะฮะกันลืมใช่ไหมกันลืมพกรีโมทแบบนี้อุ่นใจกว่าแต่บางท่านก็จะคิดว่าความสะดวกสบายเนี่ยมันต้องมาพร้อมกับความหรูหรามันต้องมี keyless นะฮะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมอ่าด้านบนไม่มีเสาอากาศเพราะว่าเป็นเสาอากาศแบบซ่อนนะผมเส้นสายด้านข้างก็ตามที่เห็นเลยนะฮะเป็นการตวัดพู่กันแบบนี้นะผมตรงบ่าของรถเนี่ยมันจะย้อยลงด้านล่างนะฮะมันก็เพิ่ม ดีไซน์ให้มันดูแบบ luxury ดูหรูหรานะครับผมยางล้อด้านหลังก็ไซส์เท่ากันกับด้านหน้าฮะขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ในส่วนของด้านท้ายนะผมก็มีช่องเติมน้ำมันนะฮะแล้วก็มีอีกช่องหนึ่งก็คือเติมสาร AdBlue เข้าไปไอสาร AdBlue ตรงนี้จะช่วยให้ไอเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยปล่อยมลพิษออกมาได้น้อยลงนะผมอ่าก็แนะนำว่าให้ไปเติมนะครับจะได้ปล่อยมลพิษออกมาได้น้อยนะฮะ พี เอ็ม สองจุดห้า จะได้น้อยลงนั่นเองในประเทศไทยนะครับผมอ่าดีไซน์ก็ประมาณนี้ด้านล่างก็มีโครเมียมลากจากด้านหน้ามาถึงด้านท้ายนะผมมาต่อกันที่ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายของ C สามร้อย bluetec Hybrid นะครับผมก็มาพร้อมไฟท้ายที่เป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะแล้วก็มีเส้นไฟเบอร์ออปติกนะฮะหรือว่าเส้นนำแสงนั่นเองนะผมมันจะมีอยู่ สอง เส้นนะฮะด้านบนกับด้านล่าง ตอนกลางคืนนี่ดูสวยมากๆนะครับผมแล้วก็ไฟบงไฟเบรกไฟถอยพวกนี้เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็มีคำว่า bluetec Hybrid อยู่ที่ด้านขวาของท้ายรถนะฮะตรงกลางเป็นโลโก้ Mercedes-Benz นะผมแล้วก็มีกล้องมองหลังให้หนึ่งตัวไอ้กล้องมองหลังเนี่ยมันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราเข้าเกียร์ถอยนะฮะมันก็จะสไลด์ลงมานะครับผมแล้วก็ด้านล่างมี parking sensor นะครับผมเนี่ยมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะฮะเป็นเซ็นเซอร์กะระยะนะครับผมเวลาเราเข้าซองถอยจอดนะครับแล้วก็ด้านล่างการตกแต่งก็จะเป็นโครเมียมสีดำด้านนะฮะผสมกันนะครับผมก็ทำให้มันดูแบบแอบสปอร์ตนิดๆนะเพิ่มความสปอร์ตนิดๆกรุบกริบกรุบกริบนะครับผมอันนี้ก็มองดูด้านท้ายก็ดูสวยดีนะดูเท่ดีนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับการออกแบบภายนอกแล้วก็ออปชันโดยรวมด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะครับผมก็จะประมาณนี้นะในส่วนของสีสันอย่างที่บอกสีพร้อมใช้สภาพสวยมากเงามากนะครับผมดูในกล้องคุณก็เห็นอยู่แล้วว่ามันเงาขนาดไหนมีเสน่ห์ขนาดไหนนะเดี๋ยวตามไปดูด้านในกันต่อดีกว่าว่าออปชันด้านในเป็นอย่างไรแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสภาพจะสวยแค่ไหนนะผมตามด้านในครับ เรามาต่อกันที่ภายในของ C สามร้อย bluetec Hybrid Exclusive นะครับ ด้านในของ C สามร้อย เนี่ยการตกแต่งก็หรูหราตามสไตล์ Mercedes-Benz อยู่แล้วนะฮะ ก็จะมีหน้าจอแสดงผลตรงกลางนะผมคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นหุ้มหนังตัดเย็บด้วยด้ายจริงนะฮะเนี่ยจับสัมผัสดูนี่คือนุ่มละมุนมือมากนะครับผม แล้วก็การตกแต่งคอนโซลกลางแผงประตูเป็นลายไม้แบบด้านนะฮะจับสัมผัสไปคิดว่าไม้จริงด้วยซ้ำนะครับผมเนี่ยทำออกมาได้แบบหรูหรามากๆเลยนะฮะ ราคาแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทณตอนนี้นะผมดูการตกแต่งนี่นะฮะ ไฟ แอล อี ดี ส่องมาเป็นสีเหลืองอำพันแบบนี้ ดูสวยดูดูงดงามมากๆนะครับผมนี่คือภายในของ C สามร้อย นะฮะ แล้วก็ตัวเบาะนะผมเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามี memory จดจำสามตำแหน่งนะฮะ จดจำแค่ตำแหน่งเบาะพวงมาลัยกระจกมองข้างนะครับผมจดจำทั้งหมดเลย ไม่ใช่จดจำแค่ตำแหน่งเบาะอย่างเดียวนะ จดจำทั้งหมดเลยทั้งตำแหน่งเบาะพวงมาลัยแล้วก็กระจกมองข้างนะครับผมเพราะว่าพวงมาลัยเป็นแบบปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้า ตัวเบาะก็ปรับไฟฟ้านะผมถ้าคุณขึ้นมาบนรถกดเลขของคุณเลขหนึ่ง ทุกอย่างก็จะเซตมาอยู่ในตำแหน่งที่คุณตั้งเอาไว้นะเพิ่มความสะดวกสบายเข้าไปอีกเนาะแล้วก็มีฐานรองนั่งที่สามารถขยายพื้นที่ได้เป็นแบบไฟฟ้า ถ้าเป็นค่าย บี เอ็ม ดับเบิลยู ต้องใช้มือนะฮะแต่ว่า Mercedes-Benz C สามร้อย ใช้ไฟฟ้าในการปรับหัวหมอนยังปรับไฟฟ้าเลยคิดดูแล้วกันนะฮะปรับสูงต่ำด้วยไฟฟ้ามีที่ดันหลังให้ด้วย โอเคมากนะฮะคือนั่งแล้วแบบ ปรับได้ตามสรีระของแต่ละท่านเลยนะไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหนสูงเท่าไหร่นะครับผมปรับได้ดีมากนะฮะเบาะไฟฟ้าแบบนี้ แล้วก็พวงมาลัยปรับสี่ทิศทางแบบไฟฟ้าด้วยนะผมและทีนี้พูดถึงพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยสามก้านนะฮะท้ายไม่ตัดไม่ใช่ D shape นะเพราะว่าไม่ใช่ เอ เอ็ม จี นะผมมาก็จะเป็นแบบทรงกลมๆแบบนี้หุ้มด้วยหนังแท้นะผมจับสัมผัสรู้สึกดีมากๆ มีควบคุมเครื่องเสียงนะผมนะแล้วก็มี paddle shift ด้านหลัง มีปุ่มรับสายโทรศัพท์นะผม คือมันดูโอเคเลยแล้วก็เป็นเกียร์ เซเว่น G Tronic นะฮะหรือว่าเกียร์ออโต้เจ็ด speed ซึ่งอยู่ทางด้านขวาของพวงมาลัยนะครับผมส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นปุ่มตบไฟสูงนะฮะที่ปัดน้ำฝนไฟเลี้ยว แล้วก็ Cruise Control นะฮะ Cruise Control จะอยู่ทางด้านล่างนะผมเป็นระบบล็อกความเร็วนะฮะแต่ว่าเขาไม่มีแปรผันนะในปีโมเดลนี้ยังไม่มีนะฮะยังไม่มีเรดาร์ยังไม่มี เอ ดี เอ เอส นะครับผมก็เป็นแค่ Cruise Control ธรรมดาตั้ง limit ความเร็วได้ อันนี้ดีมากนะครับผมอ่ะแล้วก็ตรงกลางก็เป็นช่องแอร์สามช่องนะฮะมีที่ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวานะผมแสดงผลที่หน้าจอ command ตรงนี้ มีนาฬิกาอนาล็อก มีช่องใส่แผ่น ดี วี ดี นะผมนะแล้วก็เปิดตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำพร้อมปลั๊ก outlet นะฮะอันนี้ก็เป็นดีไซน์ที่ Mercedes-Benz เขาใช้อยู่นะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้นะแต่ชอบลายไม้มากลายไม้สวยนะผมถัดลงมาอีก ก็จะเป็น controller นะ controller เป็นแบบ touchpad นะครับผมอันนี้เป็นยุคใหม่ของเบนซ์แล้วเป็นแบบ touchpad นะผมไม่ต้องมาใช้หมุนๆแล้วหรือว่าจะถนัดหมุนๆอยู่ก็สามารถปรับได้เหมือนกันนะผมก็จะปรับเลือกเมนูที่หน้าจอนะฮะดูเมนูอะไรก็สามารถเลือกได้นะผมอย่าง radio media นะครับ telephone นะหรือว่าจะดูข้อมูลเกี่ยวกับ ระบบแอร์มีระบบแอร์ที่สามารถใส่น้ำหอมของ Mercedes-Benz ได้นะผมหรือว่าจะเปลี่ยนโหมดการขับขี่อ่าหรือว่าจะดูสถานะ รถยนต์เกจน้ำมันเครื่องตอนนี้เสื่อมหรือยังต้องเข้าศูนย์หรือเมื่อไหร่อะไรพวกนี้นะผมก็จะอยู่ในหน้าจอนี้ทั้งหมดนะผมแล้วก็ไอ้น้ำหอมเนี่ยผมชอบมากเลยนะคือ Mercedes-Benz เนี่ยเป็นค่ายค่ายหนึ่งที่เขาใส่ใจในเรื่องของเครื่องปรับอากาศมากๆนะผมคือรถตอนที่คุณออกป้ายแดงกลิ่นเป็นแบบไหนนะฮะถ้าคุณอยากได้กลิ่นแบบนั้นคุณก็ไปซื้อน้ำหอมมาใส่นะผมซึ่งมันอยู่ตรงนี้อยู่ที่เก๊ะด้านหน้า นี่มันจะมีกระปุกน้ำหอมอยู่นะฮะคุณก็เอาน้ำหอมเสียบเข้าไปแล้วก็เปิดระบบนะผมตอนนี้ผมเปิดอยู่ในระดับสองนะฮะกลิ่นมันก็จะออกมาแบบอ่อนๆหน่อยนะฮะผมจะได้ไม่ฉุนมากอ่าตอนนี้คือกลิ่นเหมือนรถใหม่ตลอดเวลาเลยอ่ะโหโคตรดีเลยนะผมตรงนี้ผมชอบผมชอบมากตรงนี้ต้องขอชื่นชม Mercedes-Benz เลยนะฮะคือรถมันจะดูเหมือนใหม่อยู่ตลอดนะครับผมประมาณนี้นะฮะสำหรับออปชันด้านหน้าแล้วก็ด้านบนมีที่ใส่แว่นตานะครับผมนี่ด้านในก็บุกำมะหยี่ด้วยกันเลนแว่นเป็นรอยนะฮะมีไฟส่องแบบ แอล อี ดี แล้วก็มีไฟแสงจันทร์ด้านข้างนะครับผมซ้ายขวาที่บังแดด ก็มีไฟเหมือนกันนี่มีไฟนะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเออดีมากนะครับผมกระจกมองข้างเอ้ยกระจกมองหลังไม่ใช่กระจกมองข้างกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับประมาณนี้นะฮะสำหรับด้านหน้านะฮะผมแล้วก็ออปชั่นแบบรวบรัดนะฮะก็ถือว่าครบนะถือว่าครบเลยนะผมมีไฟหน้าอัตโนมัตินะผมหน้าปัดเรือนไมล์ก็มีหน้าจอตรงกลางเป็นหน้าจอ Information Display ดูข้อมูลต่างๆได้นะผมแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาเป็นเข็มวัดรอบวัดความเร็วเนาะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเบาะนั่งโดยสารด้านหลังนะผมว่าพื้นที่เนี่ยจะสู้ซีรีส์สามได้หรือเปล่านะฮะตามเลยครับ เรามาดูพื้นที่การนั่งโดยสารด้านท้ายนะผมของ C สามร้อย bluetec Hybrid นะแต่ก่อนที่เราจะพูดถึงพื้นที่นะฮะแล้วออปชันด้านท้ายเนี่ยขอพูดด้านหน้าก่อนนะผมเมื่อกี้ก็ลืมบอกด้านหน้าเนี่ยนะมันจะมีปุ่มนะฮะโหมดการขับขี่ให้ผู้ใช้เนี่ยได้เลือกใช้นะครับผมก็คือโหมดการขับขี่จะมีให้เลือกอยู่สี่โหมดนะฮะจะมี Eco มี Comfort Sport และ Sport Plus นะผมถ้าคุณอยากซิ่งก็ Sport และ Sport Plus ไปเลยนะฮะแต่ถ้าขับโดยปกติทั่วไปนะครับผมก็ Comfort หรือไม่ก็เน้นประหยัดก็ Eco ไปเลยนะครับผมมันจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกับตัว Dynamic Select นะที่ในรุ่นใหม่ๆเขาใช้กันนั่นแหละนะผมแต่อันเนี้ยมันจะเรียกเป็นอีกชื่อหนึ่งนะผมผมก็จำไม่ได้มันชื่ออะไรนะฮะแต่ว่าเป็นโหมดการขับขี่นะครับผมก็สามารถที่จะเลือกปรับได้ตามการใช้งานของแต่ละท่านอ่ะทีนี้เรามาดูพื้นที่การนั่งโดยสารด้านท้ายนะผมคือพื้นที่การนั่งโดยสารด้านท้ายของ C สามร้อย เนี่ย พื้นที่นะมันก็ไม่ได้กว้างจนแบบว่ากว้างมากแล้วก็ไม่ได้แคบจนแบบนั่งไม่ได้และอึดอัดนะครับผมมันอยู่ในระดับกลางๆแบบพอดีพอดีนะฮะเบาะรองนั่งอาจจะสั้นไปนิดนึงนะเนี่ยดูดิเห็นป่ะ แค่ครึ่งต้นขาผมเองนะฮะเบาะรองนั่งเนี่ยอาจจะสั้นไปหน่อยนะครับผมมันไม่ถึงข้อพับนะฮะแต่ว่าเบาะค่อนข้างที่จะนุ่มเลยนะผมถ้าเทียบกับซีรีส์สามนะซีรีส์สามจะแน่นมากนะฮะในส่วนของเนื้อเบาะฟองน้ำอะไรพวกนี้นะแต่ของเบนซ์เนี่ยจะออกนุ่มในแนวนุ่มๆนะครับผมอ่ะอันนี้แล้วก็แล้วแต่ชอบนะครับผมพนักพิงนะพนักพิงก็อยู่ในระดับที่ดีนะผมองศากำลังดีนั่งแล้วไม่ปวดหลังไม่เมื่อยนะครับผมมีพื้นที่ศีรษะให้เล็กน้อยประมาณสี่นิ้วนะฮะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะแล้วก็พื้นที่ขาก็มีให้แบบขยับแข้งขยับขาได้ไม่อึดอัดมากกระจกบานด้านข้างก็ใหญ่มีม่านบังแดดให้อีกนะแล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้านะฮะม่านหลังไฟฟ้ามีนะก็กดจากจากด้านหน้านะครับผมฝั่งขวาของตัว controller นั่นเองนะผมนะก็สามารถบังสายตาได้นะทั้งด้านหลังและด้านข้างนะแล้วก็การตกแต่งประตูก็เหมือนด้านหน้าเลยนะด้านบนจะเป็นหนังตัดเย็บด้วยด้ายจริงแล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้แบบด้านมีลำโพงให้นะผมประมาณนี้นะสำหรับด้านท้ายนะผมอ่ามีไฟ ambient light ด้วยนี่มีไฟส่องตรงเบ้าจับมือจับประตูด้านในนะครับผมแล้วก็ที่พักแขน อ่ามีกล่องใส่ของ มีกล่องใส่ของนะฮะแล้วก็เป็นที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งแบบนี้อยู่ในตำแหน่งที่ดีนั่งโดยสารดีมากนะบอกเลยนะเนี่ยนั่งโดยสารแบบรู้สึกว่ามันไม่เมื่อยนะผมมีช่องแอร์ด้านหน้าให้นะผมแต่ด้านด้านข้างตรงเสาไม่มีนะมีปลั๊กอะไรบ้างขอดูก่อนนะมี outlet ให้หนึ่งตำแหน่งแล้วก็ที่ทิ้งเปลือกลูกอมนะครับหรือว่าที่เขี่ยบุหรี่นะก็จะประมาณนี้นะผมมีกระเป๋าใส่เอกสารเอกสารเอกสารอ่ะโอเคสำหรับด้านท้ายนะผมก็ลองดูแล้วกันนะครับผมแต่ส่วนตัวผมผมโอเคนะถึงเบาะรองนั่งมันจะสั้นไปหน่อยนะผมถ้าเทียบกับซีรีส์สามมันจะยาวขึ้นมานิดนึงแต่ว่าอันนั้นก็เนื้อแข็งเหลือเกินนะผมอันนี้เนื้อนุ่มขึ้นแต่มันสั้นนะผมมันก็มีข้อด้อยข้อดีแตกต่างกันไปกันนี้ก็แล้วแต่เลือกนะผมอ่ะเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์และโครงสร้างกันต่อครับ มาต่อกันที่เครื่องยนต์ของเจ้ารถยนต์คันนี้นะครับผมคันนี้เนี่ยใช้เครื่องยนต์ขนาด สองจุดหนึ่ง ลิตรดีเซลเทอร์โบผสมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่เป็นระบบไฮบริดนะฮะหรือว่าที่เรียกกันว่า bluetec hybrid นั่นเองนะครับผมพละกำลังของเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานรวมกันอยู่ที่ สองร้อยห้า แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับผมมาพร้อมเกียร์ เจ็ด speed นะเป็นเกียร์ที่ดีมากๆนะครับผมคือทาง Mercedes-Benz เขาออกแบบเกียร์ตัวนี้มาให้เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลนะฮะขับขี่สะดวกสบายแล้วก็เน้นประหยัดน้ำมันด้วยนะผมอัตราการบริโภคน้ำมันถ้าใช้งานในเมืองอัตราเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะส่วนขับออกนอกเมืองนะผมอัตราการบริโภคน้ำมันเฉลี่ย ยี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะผมถือว่าประหยัดมากๆนะฮะแล้วก็อัตราการเร่งแรงต่างถือว่าดีมีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง สี่ โหมดเลยมี Eco มี Comfort Sport และ Sport Plus นะครับผมตามการใช้งานของแต่ละท่านนะครับผม อ่าถัดมาในส่วนของโครงสร้างคันนี้นะผมโครงสร้างสวยมากๆนะผมไม่เคยแกะไม่เคยถอดไม่เคยทำสีอะไรแม้แต่ชิ้นส่วนเดียวนะฮะ สภาพสวยมากๆนะผมนี่หัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะฮะสภาพเดิมๆนะผมฝากระโปรงสวยๆนะผมสติกเกอร์ต่างๆอยู่ในตำแหน่งเดิมไม่เคยถอดนะฮะนี่นะผมตัวแต้มนะฮะที่เป็นรหัสตัวถังหรือว่าเลข part ต่างๆนี่ก็อยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับผมไม่มีการพ่นสีไม่มีการทำสีนะฮะสภาพดีมากๆนะนี่นะผมถัดมาอีกด้านหนึ่งนะฮะ ร่องรางน้ำหัวน็อตใสๆ นะผมไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะฮะ สภาพสวยเลยนะผมคันนี้ ได้ไปบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะผมสติกเกอร์มอกนะฮะตัว warning ต่างๆอยู่ในตำแหน่งเดิมนะฮะไม่มีการลอกออกแปะใหม่นะครับผมนี่นะตัวยึดขาไฟสภาพสวยๆนี่ ดีมากๆนะผมคันนี้สภาพดีสภาพเดิมมากๆนะผมนี่คือห้องเครื่องนะฮะยังไม่ได้ผ่านการล้างทำความสะอาดเลยยังสวยขนาดนี้เลยนะฮะอ่าทีนี้เราไปดูด้านข้างกันนะครับในส่วนของด้านข้างนี่ก็สวยไม่แพ้ด้านหน้าเลย นะฮะด้านข้างเม็ดอาร์คนี่นะเม็ดอาร์คสภาพสวยเดิมทุกตำแหน่งทุกจุดนะครับผม ทุกจุดเลยซอกประตูนี่นะครับซอกประตูอ่าเดี๋ยวเพิ่มแสงให้นี่นะฮะซอกประตูสภาพเดิมสวยกรบานพับต่างๆอยู่ในตำแหน่งเดิมนะฮะนี่สภาพดีมากๆนะฮะเห็นไหมซีลประตู สวยมาก สวยจริงๆคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับผม สภาพเดิมนะฮะนี่คือประตูบานด้านหน้าทีนี้มาดูบานหลังนะครับ บานด้านหลัง ของคันนี้นะ แสงอาจจะ จัดไปหน่อยวันนี้แดดร้อนมากนะครับผม นี่นะ สภาพเดิมมาก ไม่ผิดหวังแน่นอนนะผมสำหรับรถยนต์คันนี้นะฮะ C สามร้อย bluetec Hybrid Exclusive นะครับผมทีนี้เรามาดูด้านท้ายนะครับผมในส่วนของด้านท้ายของรถยนต์คันนี้เนี่ยเปิดขึ้นมาคุณก็จะเห็นพื้นที่การวางของต่างๆนานานะครับผมจะไม่ได้เห็นตัวถังนะเห็นไหมการเก็บงานของเขาทำได้ดีมากๆนะผมถ้าคุณจะดูตัวถังคุณต้องถอดกิ๊บล็อกนะฮะมันจะมีกิ๊บล็อกอยู่ในทุกตำแหน่งเลยนะผมที่เขาล็อกเอาไว้นะครับผมก็ต้องถอดออกนะฮะเพื่อที่จะดึงอ่าส่วนของที่เป็นการปิดงานของเขาเนี่ย ถอดออกมาเพื่อจะดูโครงสร้างด้านในนะผมแต่คันนี้ confirm เลยว่าสภาพสวยเดิมนะไม่ผิดหวังแน่นอนนะผมเดี๋ยวเราไปสรุปด้านหน้าครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมสำหรับเจ้า C สามร้อย bluetec Hybrid Exclusive คันนี้นะผมถ้ามองในเรื่องของการใช้งานนะคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่น่าใช้มากๆคือหนึ่งเลยมันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลผสมกับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลังเนี่ยเหลือเฟือมากนะผมพละกำลังเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย รวมกันนะฮะอย่างที่บอกไป สองร้อยห้า แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรเลยนะฮะพละกำลังเหลือเฟือมากจะขับออกต่างจังหวัดหรือว่าขับใช้งานในเมืองก็ถือว่าดีนะผมออกต่างจังหวัดก็ได้นะผมแรงสั่งได้นะผมติดเท้าศูนย์ถึงร้อยเพียงแค่สี่วินาทีกว่าๆหรือห้าวินาทีเท่านั้นเองนะผมเป็นเครื่องยนต์ที่ดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยใช้งานในเมืองประหยัดถึง ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะแต่ถ้าออกนอกเมืองนี่เกือบ สามสิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะฮะเป็นรถยนต์ที่ประหยัดมากๆแล้วก็มีความหรูหรานะฮะอุปกรณ์ภายในเพิ่มความสะดวกสบายกับผู้ใช้งานก็เพียงพอต่อการใช้งานนะฮะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้านหลังมีแอร์ตอนหลังมีม่านบังแดดให้นะผมพื้นที่การนั่งโดยสารเหลือเฟือนะผมเป็นรถเก๋งที่น่าใช้มากๆแล้วระบบรักษาความปลอดภัยก็มาตรฐานยุโรปนะฮะอันนี้เราก็รู้ๆกันอยู่แล้วเนาะเพราะว่าค่าย Mercedes-Benz เป็นค่ายของเยอรมนีนั่นเองนะครับผมและสำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์เดิมนะผม ศูน เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หรือจะแวะมาชมคันจริงมาทดลองขับมาลองสัมผัสดูก่อนนะฮะที่โชว์รูมห้าสินวัฒน์ถนนราชพฤกษ์นะฮะหรือว่าท่านใดสะดวกที่กัลปพฤกษ์ก็สามารถแวะเข้าไปได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก๊อฟให้สินวัฒน์ขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.